แต่พี่มาทำแบบนี้ทำไมอะคะ ทำไมไม่ให้เกียรติอะคะ ทำไมไม่ให้เกียรติอะคะ ขับแก๊ปไม่ใช่เหรอ คนลูกค้านะคะ มันทำแบบนี้ทำไมคะ ดูหน้านะคะ อยากดังนักใช่ไหม อยากดังนักใช่ไหม อยากดังใช่ไหม
ขอร้องเด้อ
นี่มันเป็นคดีข่มขืนนะคะ
ไม่ได้ทำ อันนี้
นี่นะคะ ไม่ได้ทำอะไร
ขอ โอ้ขอเถอะ
ไม่ได้ทำอะไรคะ มันเป็นคดีข่มขืน ลูกมีพ่อมีแม่นะคะ
เออค่ะค่ะ เจ็บแล้วค่ะเจ็บหมดแล้วค่ะ
ทำไมถึงทำ ทำไมถึงทำ
พี่เมาค่ะ
เมาแล้วไม่มีสติเหรอ
โอ้
ไม่ต้องมาอ่อนแอค่ะ เมาแล้วไม่มีสติเหรอ
ครับ พี่ไม่อยากยุ่งไง พี่ไม่อยากยุ่งนะไง
แล้วมาทำแบบนี้ทำไม
เอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมา
มันเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้นะคะ
ครับ มาเจ้าหน้าที่มาแล้ว เจ้าหน้าที่มาแล้ว